ม้วนพับจับจีบกลีบกรวยใบตองค่ะ มาชมวิธีการและขั้นตอนการประดิษฐ์กันนะคะ ใช้ใบตองขนาดแปดคูณแปดนิ้วนะคะ พับจับจีบใบตองให้เป็นริ้วแบบนี้นะคะ พับไปทั้งหมด แปดถึงสิบ จีบค่ะ ใช้มือของเราค่ะรีดให้เป็นรอยเลยนะคะ ใบตองนี้เราจะต้องผึ่งให้เขามีความนิ่มก่อนนะคะ ถึงจะนำมาทำได้ จากนั้นค่ะ พลิกใบตองกลับมานะคะ แล้วนำจีบมาประกบกันแบบนี้ค่ะ จากนั้นรีดและจัดระเบียบจีบให้เป็นระเบียบนะคะ แล้วนำเข็มด้ายค่ะ มาเย็บยึดติดตรึงตรงจีบนะคะ เย็บไว้ให้แน่นๆเลยนะคะ หลังจากนั้นเราจะม้วนในส่วนใบตองที่เหลืออยู่ให้มีลักษณะเป็นกรวยนะคะ เมื่อได้เป็นกรวยแล้วเราก็จะใช้เข็มด้ายค่ะ เย็บยึดติดกันไว้อีกทีหนึ่งนะคะ ปรับปากกรวยถ้ายาวเกินไปเราสามารถตัดตกแต่งออกได้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวกรวยใบตอง สามารถจัดตกแต่งดอกไม้ลงไปเป็นดอกไม้ไหว้พระ ไหว้ครู ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เช่นกันนะคะ ดอกไม้มาตกแต่งลงในกรวยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ กรวยดอกไม้เก๋ๆ รับรองไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ